เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีวันที่ สอง เมษายนที่ตึกสันติไมตรี หลังในทำเนียบรัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี และนายเคพีสอนมาโอลี อาร์ ที เอช โอ เอ็น มิสเตอร์ เค พี ชามาโอลี นายกรัฐมนตรีเนปาลร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามและการแลกเปลี่ยนความตกลงร่วมกันระหว่างภาครัฐ และเอกชนจำนวน แปด ฉบับดังนี้ หนึ่ง บันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวไทย เนปาล สอง ความตกลงทางวัฒนธรรมไทย เนปาล สาม บันทึกความเข้าใจระหว่างสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และสภาหอการค้าเนปาล สี่ บันทึกความเข้าใจระหว่างคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล กับสถาบัน ห้า บันทึกความเข้าใจระหว่างมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ต่อกับบริษัท เจนทราโกรแอนด์ฟอเรสตรี หก บันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยสยามกันบมหาวิทยาลัยกาฐมาณฑุเจ็ด บันทึกความเข้าใจระหว่างสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย กับสหพันธ์หอการค้าและอุตสาหกรรมแห่งเนปาล และ แปด บันทึกความเข้าใจระหว่างสภาอุตสาหกรรม และสภาอุตสาหกรรมแห่งเนปาล ต่อมาเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีนายกไทย และนายกเนปาลร่วมกันแถลงข่าวโดยนางสาวแพทองธารกล่าวว่ารู้สึกยินดี และเป็นเกียรติที่ได้ต้อนรับผู้นำเนปาลและคณะเยือนไทยอย่างเป็นทางการครั้งนี้ ซึ่งเป็นการเยือนครั้งแรกในรอบ หกสิบหก ปีไทย ทั้งสองฝ่ายได้หารือผลักดันมูลค่าการค้าระหว่างกันให้เพิ่มขึ้นจาก สี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐในปัจจุบันและไทย สนับสนุนให้ภาคเอกชนขยายการลงทุนในตลาดเนปาลมากขึ้นด้านการเชื่อมโยงทั้งสองฝ่ายเห็นถึงความสำคัญของการขยายเส้นทางคมนาคมเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว สนับสนุนการขยายเส้นทางการบินเชื่อมต่อ ออกกรุงเทพ กาฐมาณฑุพร้อมทั้งหารือเกี่ยวกับความเป็นไปได้เปิดเที่ยวบินตรงสู่ลุมพินี โอกาสนี้นางสาวแพทองธารยังยินดีทั้งสองยังได้ร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามความร่วมมือสำคัญจำนวน แปด ฉบับ ซึ่งเสริมสร้างความร่วมมือและความสัมพันธ์ทั้งสองประเทศให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นพร้อมขอบคุณเนปาลที่สนับสนุนไทย ในฐานะประธานบิมสเต็กและยืนยันความมุ่งมั่นในการทำงานร่วมกับบิมสเต็กอย่างใกล้ชิดเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับกรอบการประชุมและผลักดันบิมสเต็กให้เป็นกลไกสำคัญในการส่งเสริมความร่วมมือระดับภูมิภาค ช่วงท้ายนางสาวแพทองธารกล่าวเน้นย้ำถึงความตั้งใจในการเสริมสร้างความร่วมมือกับเนปาลทั้งในระดับทวิภาคีและพหุภาคีเคารพซึ่งกันและกันพร้อมมุ่งสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนเพื่อความมั่งคั่งและความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนทั้งสองประเทศ การมาเยือนไทยอย่างเป็นทางการครั้งนี้สะท้อนถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและความตั้งใจของไทย เนปาลในการเดินหน้าความร่วมมือในทุกมิติเพื่อผลประโยชน์ร่วมกันในระยะยาว จากนั้นนายกและคู่สมรสนำนายกเนปาลและภริยาเยี่ยมชมการจัดแสดงผลิตภัณฑ์ หัตถกรรม และหัตถศิลป์ของไทย บริเวณโถงกลางตึกสันติไมตรี และเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารกลางวันเพื่อเป็นเกียรติ